สวัสดีจ้า ถ้าใครร้องเพลงนี้ได้ช่วยแอนร้องด้วยนะ แอนกำลังหัดหัดร้องเพลง คนขอมาแต่ยังร้องไม่ได้เลยหัดหัดร้องก่อนนะ ช่วยร้องด้วยนะคะ ไม่เคยร้องเลยเพลงนี้ เป็นเพลงลูกกรุง เพลงลูกกรุงชื่อเพลงกระซิบสวาทช่วยร้องด้วยนะ เริ่ม สาม สอง หนึ่ง ยามนี้เธอนอน หัวใจเล้าร้อนหรือเปล่า โทคงทั้งซึมทั้งเศร้าเฝ้าตามมิเบาสวงอยู่ เมื่อเธอฝากใจฉันมีเยื่อใยเอ็นดู แต่วางท่าเฉยเพียงคู่ รั้งรอเพื่อดูใจกัน เธอร้อนอารมณ์พะวงรงตมเสียก่อน แม้ชายนะชายแสนงอนเข้าใจหญิงร้อนหรือนั้น ผู้ชายอะไรน้อยใจก็เมินไปพัน ไม่รอให้หญิงจำนั้น หญิงจึงอัดอั้นตันใจ จึงฝากลมพาพัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอน เมื่อเธอซบหน้าแนบนอนได้ยินที่หมอนกระซิบบ้างไหม โปรดฟังถ้อยคำสำเนียงที่ควรพิไลเสียงกระซิบกระซิบเผยใจ สวาทอะไรท่วมท้นอาวรณ์กระซิบเบาๆหัวใจสองเราเขามั่น ฉันเองรักเธอเหมือนกันเฝ้ารอสัมพันธ์ดังก่อน หลับตาไม่ลงพะวงแต่เธอยามนอน คร่ำควรให้หวนอาวรณ์ หัวใจคอยอ้อนอิงเธอ ช่วยอีกรอบนะคะ ยามนี้เธอนอน หัวใจร้าวร้อนหรือเปล่า โทคงทั้งซึมทั้งเศร้าเฝ้าตรมมิเบาสวงอยู่ เมื่อเธอฝากใจฉันมีเยื่อใยเอ็นดู แต่วางท่าเฉยเพียงครู่ รั้งรอเพื่อดูใจกัน เธอร้อนอารมณ์พะวงหลงควรเสียก่อน แม้ชายนะชายแสนงอนเข้าใจหญิงลอนหรือนั้น ผู้ชายอะไรน้อยใจก็เมินไปพัน ไม่รอให้หญิงจำนัน หญิงจึงอัดอั้นตันใจ จึงฝากลมพาพัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอน เมื่อเธอซบหน้าแนบนอน ได้ยินที่หมอนกระซิบบ้างไหม โปรดฟังถ้อยคำสำเนียงที่ควร พิไลเสียงกระซิบกระซิบเผยใจ สวาทอะไรท่วมท้นอาวรณ์ กระซิบเบาๆหัวใจสองเราเข้ามั่น ฉันเองรักเธอเหมือนกันเฝ้ารอสัมพันธ์ดังก่อน หลับตาไม่ลงพะวงแต่เธอยามนอน คำควรให้หวนอาวรณ์ หัวใจออดอ้อนอิงเธอ ใครช่วยน้องหล่าคนงามร้องขอบคุณมากๆเด้อ ขอบคุณค่ะ